ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารคนที่อยู่แถวศูนย์ราชการนะครับมีความยินดีอยากจะบอกว่าคนที่อยู่แถวนั้นหรืออยู่แถวแจ้งวัฒนะนะมันมีร้านซึ่งเป็นอาหารสไตล์เชียงใหม่
เจ้า
สไตล์อาหารเหนือ
อาหารเหนือ
มาอยู่จริงๆนะฮะนี่ผมก็เพิ่งรู้ผมก็อยู่แถวนั้นนะฮะก็เลยอยากจะบอกให้ทราบว่ามันเป็นโชคดีของคนแถวนั้นนะเส้นนั้นทั้งเส้นหาร้านอาหารเหนือได้บ้างไหมเขาคงได้แต่ว่านี่คืออีกร้านหนึ่งที่จะแนะนำซึ่งมันมีน้อย
ครับ
เจ้า
ร้านนี้ชื่อร้านตึงลำเชียงใหม่ วันนี้เขาจะมาสอนเมนูที่ชื่อว่าแกงโฮะเรารู้จักแกงโฮะกันอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เราได้ยินชื่อรู้จักแกงโฮะจริงๆประวัติความเป็นมามันเป็นยังไง
ประวัติความเป็นมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลูกสาวอยากทำอาหารทั้งเหนือ
ใช่
อ่า
อยากทำอาหารให้คุณพ่อทาน
ฮะ
ก็ไม่รู้ว่าอยากจะทำอาหารใหม่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็ทำอันนี้มาให้คุณพ่อ
ปึ๊บ
คุณพ่อก็ถามว่านี่ทำอะไรหนูแกงป่ะ
เดี๋ยวก่อนแกงก็ต้องเป็นน้ำ
นี่ผัดไม่ใช่เหรอ
มันต้องมีน้ำ
พ่อก็ถามนี่ผัดไม่ใช่เหรอแกงป่ะอันนี้แกงเหรอเจ้า แกงเหรอโอ้
โอ้โห
อ๋อข้างบ้านได้ยิน
มันมาไม่ใช่ข้างบ้านได้ยินพ่อรำคาญลูกว่าแกงมันต้องมีน้ำโอ้
เป็นที่มาของ แกงเหรอโอ้ นี่ฮะเป็นที่มาของ
มันเลยชื่อว่า
แก
แกงโอ้
เละ เละเทะเลยฮะขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณนันทวัฒน์ชุ่มจินดาจากตึงลำเชียงใหม่ครับ
ขอโทษครับผม พี่ดอยครับ พี่ดอย
เดี๋ยวถามดอยดีกว่า
ครับ
ดอยเป็นคนที่ไหนดอยเป็นคนที่ไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ คนเชียงใหม่ครับ
คนเชียงใหม่ดอย
พี่ดอยหนู
ครับผม
เป็นคนเชียงใหม่ที่เขาพูดมา
ขอโทษกับหนูขอโทษกับ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งขอโทษที่เขาพูดมาทั้งหมดเรื่องราวเกี่ยวกับแกงโฮะเนี่ยประวัติความเป็นมาถูกต้องหรือเปล่า
ถูกครับ
เฮ้ย
พูดเล่นครับพูดเล่นครับ
ไม่ถูก
ขอโทษพี่ดอยด้วยกับ1 นาที 30 วินาที
ครับผม
ที่พี่เสียใช้ชีวิตเสียเวลาหนูไป
ครับผม
มันเสียเวลาไปหน่อยจริงๆทำไมเขาเรียกแกงโฮะ
แกงโฮะในสมัยก่อนใช่เปล่าครับแกงทุกอย่างครับเวลาทางเขาไปทำบุญกันครับทุกอย่างแกงจะเอามารวมๆกัน
อ๋อ
มารวมกันแล้วก็ผัดนะครับในการทำอาหารนะครับ
อ๋อ
สามารถใส่วัตถุดิบต่างๆได้หมดเลยครับ
ไม่ทำไมมันชื่อโฮะโฮะแปลว่าอะไร
โฮะแปลว่ารวมครับ
อ๋
อ๋
โหแปลว่ารวม
อ
อเอาอะไรก็ได้มารวมกันแล้วแทนที่จะเป็นน้ำแกงอย่างนั้นเอามาผัด
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาเลยเรียกแกงชนิดนี้ว่าแกงโฮะ
แกงก็แกงรวม
แกงโฮะ ใช่
โฮะแปลว่า
อ๋อ
ถูกต้องครับ
รวม
งั้นต่อไปนี้เวลาผมสอนคณิตศาสตร์ลูกก็คือรูป2 6 2 เท่ากับ4
นี่น้องวินจะฉลาดขึ้นเชื่อหนู
อย่าเลยอย่าเลยเพราะแค่นี้ก็ฉลาดล้ำอยู่แล้วมีพ่อแบบนี้ลูกจะเป็นยังไง
ครับผม
เราเป็นคนเชียงใหม่
ใช่ครับ
แล้วก็มาอยู่กรุงเทพ
มาทำงานกรุงเทพครับครับเป็น
มาทำงานกรุงเทพ ถ้าทำไมมาเปิดร้านอยู่ตรงศูนย์ราชการ
อ๋อพอดีผมทำงานอยู่เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ
อยู่รัฐวิสาหกิจ
ครับผมแล้วก็ ชอบด้านอาหารด้วยครับและมีพี่สาวอีกคนหนึ่งที่ทำคู่กันคือพี่สาวชอบ ชอบทำบุญครับเราจะออกโรงทานด้วยกันตลอดเวลาครับ
อ๋อเหรอ
ใช่เขาเป็นอย่างนั้น
แต่ผม ครับแต่ผมชอบเกี่ยวกับอาหาร
เขาเป็นคนชอบทำ
ใช่ครับผม
อ๋อพี่ดอยครับ
พี่สาวชอบทำบุญ
ตึงลำเชียงใหม่อยู่ตรงไหนของแจ้งวัฒนะครับ
ร้านตึงลำของเรานะครับจะมีอยู่2สาขานะครับ สาขาที่1นะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับแล้วก็ ติดกับ BTS
เจ้า
19 Station Plaza นะครับ
อ่า
ครับ
ในส่วนของสาขาที่2นะครับก็อยู่เส้นแจ้งวัฒนะนะครับอยู่ซอย5นะครับหลังศูนย์ราชการครับ
อยู่ซอย
อ๋อหลังศูนย์ราชการเลย
อ๋อโอเคโอเค
5
ครับผม
โอเค
อยู่ซอย
โอเคซอย5
ครับผม
5 เป็นอาหารสไตล์
สไตล์เหนือครับ
เหนือเลย
ครับผม
มีหมดเลยถ้าเป็นของเหนือ
ถูกต้องครับ
นี่เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วนะครับ ทาง สาขาที่1นะครับเปิดประมาณ2ปีแล้วครับ
2 ปี
ครับแล้วก็สาขาที่2นะครับเราเปิดประมาณกับ จะปีครึ่งแล้วครับเอ๊ยจะไม่ใช่โทษทีจะ
จะ
ประมาณ6เดือน7เดือนนะครับครับผม
ไปนอนก่อนเถอะพักผ่อนพักผ่อน
อ่า
เขาตื่นเต้นโอ
อ๋อตื่นเต้น
ตื่นเต้
้
อ๋อ
นพี่ดอยตื่นเต้น
นึกว่าเขาจะไปนอนก่อน
ไม่พี่ดอยก็ตื่นเต้นตั้งแต่ได้ยินตำนานแกงโฮะของเราแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเลยบอกจริงๆว่า
ครับผม
แนะนำว่ามันมีร้านสไตล์นี้
ครับ
ครับ
สไตล์อาหารเหนือสไตล์เชียงใหม่ทำไมแนะนำ
ครับผม ครับ
ท่านต้องลองไปทาน
ครับ
มันอร่อยเวลาที่เราทำที่ร้านอย่างเงี้ยอย่างจานเนี้ย
ครับ
อย่างนี้เลยใช่ไหม
แบบนี้เลยครับ
อย่างนี้เป๊ะเลยนะ
ปริมาณ
ครับปริมาณแบบนี้เลยครับ
ให้คุณทายจริงๆนะไม่ต้องมาทำเป็นเรื่อง
โอเค โอเค
เท่าไหร่
150
เท่าไหร่
มันมีหมูมี ข้าวติบ
90ท่านผู้ชมฮะผมยกดีกว่าผมจะได้เห็นมือผมด้วยนี่จานอย่างนี้อย่างนี้ในลักษณะนี้อย่างนี้
ครับ
นี่ที่ร้านเท่านี้นะอย่างนี้เท่าไหร่
ครับผม 50 บาทครับ
เฮ้ย
จริงๆครับ
50 บาท
พี่ดอยนี่พูดออกทีวี
ท่าน
อัน
นะ
ผู้ชมออกทีวีครับ 50 บาท
นี้จริงๆครับ ครับ
50 บาทจริงๆคุณร้านเขาราคาแบบจับต้องได้จริงๆ
อ๋อ
ครับผม
แล้วมันถูกจริงๆและที่สำคัญไอ้ถูก
ครับ
ออกรายการไม่ได้ครับโทษนะครับต้องอร่อย
ต้องอร่อย
ฮะ
ครับ
ของเขาอร่อยจริงๆดูวิธีการทำของเขามาดูว่าดอยก็ทำยังไงนะครับจาก ตึงรำเชียงใหม่
เชียงใหม่
ครับผม
แกงโฮะครับ นี่ร้านของเขานี่ร้านสาขาไหน
สาขา2ครับ
สาขาที่ศูนย์ราชการหลังซอย 5นะอยู่ซอย5นะ
ครับผม ครับผม
เนี่ยเครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
น้ำมันครับ
ใส่น้ำมันลงไปในกระทะครับผม
เทน้ำมันลงไปครับในกระทะครับผัดเครื่องแกงให้หอมนะครับแล้วก็
เอาพริกแกง
ครับผม
ใส่ลงไปผัดให้หอมครับผม
ครับผัดให้หอมครับผมแล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้น
ครับ
นะครับรวนได้ที่นะครับ
เนี่ย
ประมาณ20นาทีเนาะถึงจะหมูจะนุ่มอะครับ
อ๋อรวมกับพริกแกง
20 นาทีไก่นี่เนี่ยนะเพราะนั้นไฟต้องอ่อนมากๆพอมัน 20 นาทีแล้วจึงใส่น้ำมันมะพร้าว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับแล้วก็ น้ำตาล ไม่ครับน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวตันโทษ
ครับผมครับเสร็จแล้วผัดได้ที่แล้วก็ ใส่หน่อไม้ดองลงไปนะครับ
หน่อไม้ดองลงไป
ครับผม
มันจะได้โฮะแล้วนะเริ่มโฮะแล้วนะหน่อไม้ดอง
ถูกต้องครับแล้วก็มาเริ่มตะไคร้ครับ
ตะไคร้ครับผม
ครับแล้วก็ใบมะกรูดครับที่เราเตรียมไว้เนาะครับผม
ครับ
เสร็จแล้วพริกขี้หนูสวนครับ
ครับ
ผัดลงไปครับ
ครับ
เสร็จแล้วถั่วฝักยาวตามด้วยถั่วฝักยาวนะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็มะเขือต่างๆครับ
มีมะเขืออะไรใส่เข้าไป
ถูกต้องครับ
มะเขือต่างๆนี่ครับใส่เข้าไปแล้วครับนี่ครับ
ได้เลยครับใช่ครับ ครับ
นี่ครับ
ตามด้วยผงฮังเลครับ
แล้วก็ อันนี้สำคัญ
ใช่ครับ
เพราะแกงโฮมันแกงเหนือต้องใส่ผงฮังเลลงไป
ใช่ครับ
อันนี้แปลก
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำนิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวจริงนะท่านผู้ชมและตามด้วย
ครับผมใช่ครับ ผักบุ้งครับ
ผักบุ้งครับ
ตำลึงครับ
ตำลึงผมบอกแล้วถ้าท่านมีผักอะไรนะฮะใส่นะฮะ
ครับ
นี่ฮะ
แล้วก็ผักชีครับ
ผักชีใบเลื่อย
ครับผม
ใส่ลงไปครับ
ตามด้วยชะอมครับจะทำให้มีรสชาติหอม
นี่ รสชาติมันหอมจริงฮะ
ถูกต้องครับ
แต่ใส่ในสัดส่วนที่พอดีนะฮะชะอมอย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวมันจะไปทำลายอย่างอื่นท่านผู้ชมเขาผัดอย่างนี้จริงแล้วจึงเอา
ครับผม ครับ แล้ว ตบท้ายด้วยวุ้นเส้นครับ
วุ้นเส้นเอาไปลวก
ไม่ต้องครับ
เอาไปแช่ก่อน
แช่ครับ
แช่น้ำก่อนโอเคแล้วก็มาผัดรวม
เสร็จแล้วก็ ครับผมเสร็จแล้วก็
เป็นอันเสร็จสิ้นจานขนาดนี้เนี่ยนะพูดเป็นเล่นนะ
ไม่ <chuckles>
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับแกงโฮะครับ ท่านผู้ชมครับแกงซึ่งมีอะไรก็ใส่ลงไปคล้ายๆกับแกงแคแบบนี้เนี่ยนะฮะจริงๆแต่ว่ามันเป็นแกงโฮะมันจะแห้งมันไม่มีน้ำนะครับ จริงๆแล้วท่านต้องลองไปทานของเขาผมบอกถ้าเกิดใครชอบอาหารเหนือนะฮะ ที่รสชาติเป็นอาหารเหนือนะแล้วก็ราคาสำหรับผมถือว่ายุติธรรม ก็ส่งเสริมฮะคนชอบอันนี้สายบุญนะชอบทำบุญไม่ต้องดูอะไรมากฮะดูที่มือ
<chuckles> ครับ
ใส่ไม่รู้จะกี่เจ้าต่อกี่เจ้านะฮะนี่นะฮะหลายหลายอาจารย์เลยหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ครับผม
หลายเลยนะเขาชอบนี่เขาที่สายมูนะฮะ
ครับ ครับ
แต่นี่ไม่จริงๆลักษณะการทำงานแล้วก็หมูสามชั้นที่ใส่ลงไปรสชาติที่มาลงตรงนี้ผมคิดว่ามันเหมาะสมมากๆกับการลองไปเยี่ยมเยียนดูคุณครับ
อร่อยมาก
เห็นไหมคุณเชื่อผมยังอ่ะ
คือ มันเป็นมิติของคำที่เวลาคุณเคี้ยวนะตั้งแต่หมูที่เขารวนกับตัวพริกแกงอันแรกแล้วครับมันไม่ได้แข็งเลยแล้วก็พริกแกงที่เขารวนอยู่ข้างในหมดเลยแล้วผักทั้งหมดที่ใส่เข้าไปอ่ะออกเสียงได้เลยนะโฮ อย่างนี้เลยนะ
ไม่ใช่แล้วฮะยังไงก็ผิดฮะยังไงก็ผิดยังไงก็ผิดนะต้องคุณโกฮะคุณโกก็ทำเหมือนเหมือนฮะนี่แกงอะไรลูก
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อพี่นะ โหอร่อยมาก
แกง
แกงครับ
จริงเหรอเนี่ย
แกง
แกง
โอ้
วุ้นเส้นนุ่มกลิ่นพริกแกงหอมครบหมดเลยลองเลยครับ
ครับ
แจ๋วเลยอ่ะ
ผมก็เจอครับ
คือ เอาจริงนะคุณผู้ชม หนูกินแกงโฮะมาเยอะนะ และไม่เคยรู้สึกว่า เอาจริงว่าหนูอาจจะไม่ถูกจริตกับหนูชอบกินน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวหนูชอบกิน ไส้อั่วอย่างเงี้ย ข้าวตอยชอบกินแต่หนูก็ไม่เคยกินแกงโฮะรู้สึกว่า ทีนี้มันอร่อยตรงไหน ก่อนอันนี้นะบอกตรงนะก่อนอันนี้แต่พอมากินของ ตึงลำเชียงใหม่ มันอร่อยคุณผู้ชมแล้วเขาใส่แบบ
อร่อย
เป็นเพราะเขาใส่มะเขือเจ้าอื่นเขาใส่มะเขือพวงไหม
ใส่หมดครับ
เหรอ
ใส่ครับใส่ฮะใส่หมด
หนูก็เคยกินมะเขือหนูเป็นคนชอบกินมะเขือพวงคุณผู้ชมแต่เพราะว่า กินที่เนี้ย มันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนแกงโฮะที่เราเคยกินมาคุณผู้ชมมันอาจจะเป็นแห้งด้วยแล้วก็
มันแห้งๆด้วย
เนาะไม่รู้อร่อยคุณผู้ชมนะฮะตึงลำเชียงใหม่เมนูแกงโฮะเอาไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยพี่ดอยอร่อยมาก
ความรู้สึกล้วนๆ อันนี้ความรู้สึกล้วนๆพี่
ไม่ใช่ความสุขมันอร่อยจริงๆผมอร่อยก็ยอมรับว่าอร่อยจริงๆครับ
ดอย
ส่วนมากทุกที่ร้านนะครับจะทำเองทุกอย่างครับเริ่มตั้งแต่เครื่องแกงก็ โม่เองทำเองทุกอย่างครับไส้อั่วทำเองแกงฮังเลทำเอง
ทำเอง ที่พูดนี่ดูดีมากเลยนะทำเองทุกอย่างไม่ใช่อะไรนะครับ
ครับผม
มา
จน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนี่ยเขาอยากควบคุมคุณภาพของมันโหอร่อยมากคุณผู้ชมลองดูนะนี่ร้านชื่อว่าตึงลำเชียงใหม่
นี่
ครับอันนี้เป็นลาบครับ
ลองยังใช่ไหมนี่ฮะลาบอะไร
ยัง
ลาบคั่วเหนือครับ
ลาบคั่วเนื้อนี่
ครับผม
ลองกินเขาเลย
ลาบคั่วเหนือครับ
เอาคุณลองดิ ผมบอกแล้ว อยู่แถวนั้นนะไม่ต้องไปไหน ถ้าอยากจะกินแบบบ้านๆแท้ๆลาบคั่วเนื้อ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้ลาบคั่วครับ
คุณลองทานนิดนึงผมอยากให้คุณลองทาน
อ๋อ อันนี้เหรอ
ครับ
เกรงใจจังเลยครับอา
อย่าเกรงใจ เป็นไง เป็นไง
โอ้โห
อือเป็นไงโอเคไหมล่ะ
ไอ้ผักอันนั้นอะ ผักอะไรนะที่มันกลิ่นอันเนี้ยอร่อยจังเลย เนื้อดีมาก รสชาติดีมาก
พูดอีกครั้งย้ำนะ ถ้าชอบเหนือไปเถอะร้านไม่ได้ใหญ่โตนะ
ครับผม
ร้านเล็กๆร้านธรรมดาแต่เป็นความอร่อยที่ลงตัวจริงมี
ครับ
ตึงลำเชียงใหม่
หมดนะ ใช่
ไส้อั่วก็ทำเอง
นี่ดูไส้อั่วดูนี่ฮะ
เนี่ยทำเองหมดเลย
อร่อยไหม
อร่อยมากครับอา
จริงป่ะ
เนี่ยลูกผมกำลังกินได้พอดีเลยผมว่านะ
จริงเหรอให้ผมบอก <laughs> จริงครับ เฮ้ยทำไมนิสัยเป็นคนอย่างนี้ฮะ
อร่อยอร่อยจริง
มันถึงเครื่อง
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐวัฒน์
ครับ
ขอบคุณร้าน ตึงรำเชียงใหม่ตึงรำแปลว่า
เชียงใหม่
ยังไงก็อร่อยครับ
ยังไงก็อร่อย
ครับผม
อ๋อ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด ได้โปรดเชื่อนะครับร้านมันเล็กที่นี่โทษนะถ้าคนทั่วไปบอกนี่ ร้านธรรมดามากๆเลยแต่อาหารไม่ธรรมดา เวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ เป็นเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของเห็ดที่เรียกกันว่าเห็ดเยื่อไผ่
เห็ดเยื่อไผ่เนี่ยครับก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงครับโรคที่เกี่ยวข้องกับไตตาปอดและเป็นหวัด
เห็ดอันนี้ดูแลคุณได้ครับเขารู้ว่าร่างกายผมกำลังอ่อนแอขนาดนี้ <laughs> เขาก็ได้นำเห็ดเย็นตาโฟผัดแห้งครับ
ซอสมันเคลือบหมดเลยอ่ะ
ไม่ต้องปรุงเลยคุณผู้ชม
นี่ตำนานนะ
1 2 3
อร่อยเลยคือ
รอจังเลย
<laughs>